เฮ้ย กรี๊ดหน่อย เออ เออ เออเออ เออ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  เออเออ บังลี
ไม่มีบังค่ะทุกคน มีแต่น้องเฟิร์นค่ะ
สวยโอเคอ่ะเดี๋ยวลาก็ได้เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้วอ่ะทุกคนค่ะ
ทุกคนเขาเหนื่อยแล้วเกือบหกร้อยคนเนี่ย
นะคะกราบสวัสดีแล้วก็พรุ่งนี้มาติดตามกันว่า
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ใช่เรามาทำเมนูอะไรให้กันและกันนะคะ
คนไอ้นะ
ฝาก support ด้วยค่ะทุกคน
เออใครอยากจ้างงานก็ติดต่อเฟซดอกไม้ปลอมนะครับหรือว่า Facebook ผมก็ได้ผมไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์อะไรพี่หญิงลีนะครับคือก็ให้งานแกแต่ช่วงนี้คือพี่หญิงลีขึ้นมาช่วยผมทำงานมาทำงานอะไรอย่างนี้แล้วก็มีงานต่างๆที่เข้ามาก็จะพาพี่หญิงลีทำข้อติดตามใน
ใช่ ติดต่อมาได้เลย
Facebook ดอกไม้ปลอมนะครับผม
โอเคบ๊ายบายรักนะคะทุกคน
โอเค บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บๆหน่อย